อันนี้จะเป็นภายในพระอุโบสถเมื่อกี้นะครับที่ผมกล่าวไว้ นี่ฮะ จะมีพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธเจ้า นะครับ พระพุทธเจ้าทั้ง 25 พระองค์ แต่ละพระองค์ก็จะมีชื่อนะครับ อย่างเช่นพระองค์นี้ครับ 28 29 โทษทีครับ ผม แจ้งผิด <laughs> ทั้ง 28 รวมทั้งหมด 29 พระองค์ที่กำลังจะ กำเนิดขึ้นใหม่ จะว่าอย่างนั้นก็ได้เนาะ คือ พระศรีอริยเมตไตร นี่ ตรงนี้นะครับ นี่ครับพระศรีอริยเมตไตร ที่ พวกเรา เรียกกันเมื่อก่อนท่านจะ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้ฮะตอนนี้ย้ายมาอยู่ด้านนี้แทน อันนี้จะเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยส่วนมากตอนนี้เวียดนามครับ จีนยังไม่มาอย่างที่กล่าวไว้ 28 29 พระองค์ ประดับประดาสวยงามมากครับ เดี๋ยวด้านในก็ ผมจะนำเสนอต่อไป ครับผม ด้านในหมายถึงด้านในเมืองโบราณนะภายในเมืองโบราณ มีจุดสำคัญอะไรบ้าง